สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งหลังกันสำหรับกิลครึ่งหลังก็จะเป็นสังหารมนุษย์ได้ damage เพิ่ม 5 เท่าระวังติดช็อตตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยจะโดนหั่น damage เหลือ1ใน2ตัวละครที่ตีสีแดงจะได้ damage เพิ่ม 2 เท่าแล้วก็ damage ไม่ตายก็จะโดนหั่นเหลือ1ใน2เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารมนุษย์ตีสีแดงหรือตีระยะใกล้เนี่ยก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งตัว main เนี่ยหลักๆก็แนะนำก็คือซุยฟงเนาะซุยฟงร่างพันปีที่เป็นสีตัวละครสีแดงเนาะก็คือแรงที่สุดแล้ว แล้วก็ตัวซุยฟงเองเนี่ยเขามี skill 2เป็น buff ด้วย ก็ค่อนข้างดีเพราะว่า ตัวเขาเนี่ยมีเรื่องของเลือดเต็มจะลด cooldown ได้ด้วย6%เนาะก็ทำให้ตัวเขาเนี่ย cooldown ค่อนข้างไวถึง skill 2เขาจะ cooldown นานเนี่ยแต่ว่ามันก็ได้เรื่องอาบินี้มาช่วยเนี่ยก็เลยค่อนข้างไม่ได้ทำให้ skill เขาช้าแต่อย่างใดเนาะ ส่วนตัวละครอื่นๆที่เหมาะเป็น main เนี่ยจริงๆก็ ไม่ค่อยมีขนาดนั้นละกันเพราะว่าตัวละครอื่นๆเนี่ย การจะเอาไปตี Nightmare อะไรเงี้ยค่อนข้างยากอยู่แต่ว่าที่พอไหวก็จะมีแบบซุยฟงหรือมาชิโร่อะไรเงี้ยหรือตัวของ อิคาคุก็พอได้ แต่ก็ต้องคัมภีร์สูงเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะโดยตัวของเขาเองหรือเราอาจจะต้องมีตัว sup อย่างเช่นปู่ที่เป็นร่างที่ออกจากตัวได้เนาะก็เป็นร่างที่เอาไว้ตีกิวก็มาช่วยเรื่อง damage ได้ดีแต่ถ้าเกิดแบบเราไม่มีทั้งแบบตัวของปู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราจะใช้มาชิโร่หรือตัวซุยฟงเองเนี่ยก็จะค่อนข้างเล่นได้ยากอยู่เหมือนกันอาจจะผ่านได้ก็ขึ้นอยู่กับคัมภีร์ด้วยแล้วก็อาจจะมีความแบบต้องใช้ฝีมือในการเล่นประมาณหนึ่งเนาะ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แนะนำมากเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้น ก็อาจจะพอมีอย่างปู่สังเวียนก็อาจจะยังพอในการเอาไปเล่นแบบ very hard อะไรเงี้ยก็น่าจะพอไหวอยู่แต่ว่าถ้าเป็น Nightmare เนี่ยเราค่อนข้างถ้าไม่มีซุยฟงเราคิดว่าค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าตัวละคร sup เองก็ที่ตรงๆเลยเนี่ยมันก็มีแค่ปู่กับตัวของ จีโอเวก้าเนาะที่เป็นตัวตีกิวได้อาบิตีกิวมาอยู่แต่อย่าง จีโอเวก้าเนี่ยที่เป็นตัว sup ที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ตัวเขาค่อนข้างเก่าแล้วก็ อาบิตีกิวเขารู้สึกจะได้มาแค่อย่างเดียวด้วยมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็ปู่เนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าได้อาบิตีกิว3อย่างก็ได้ทั้งเพิ่มฮิตตีปกติทั้งคุณสมบัติผู้สังหารทั้ง damage ตีสีแดงอะไรเงี้ยก็คือดีถ้ามีเนาะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะต้องอาจจะต้องไปใช้แบบถ้ามีเลนจิพันปีก็พอใช้ได้เพราะว่าเลนจิเนี่ย ก็ยังดีตรงที่ว่าเขาก็เป็นสายตีปกติที่มีฮิตโจมตีปกติบวก2มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนาะก็ค่อนข้างทำให้ตัวเขาก็ใช้ได้แล้วก็ skill 2เขามี debuff อยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็โคโมโมระก็พอใช้ได้เนาะก็เป็นตัว PVP ที่เอามา ลงได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเขากันช็อตหรือเปล่าเนาะถ้าไม่กันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าการเอาไปลงเล่นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใส่พวกกันช็อตให้หน่อยเลนจิเองก็เหมือนกันเนาะรู้สึกเขาน่าจะไม่ได้กัน ก็เลยอาจจะต้องแบบหาเครื่องประดับใส่หรือลิงก์อะไรอย่างเงี้ยเนาะในการเอาไปกัน หรือไม่ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเราอยากได้ตัวละครแบบช่วยในเรื่องอาจจะ buff หรือโล่อะไรเงี้ยก็พวกแนวคริสต์มาสฮีเมเมดหรือว่าตัวใหม่ล่าสุดอย่างเนมคริสต์มาสก็ได้เนาะเนโมเหมือนกัน ก็ตัวละครค่อนข้างมีน้อยเนาะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกัน เรามาตีกิวกันเนาะแต่ว่าเราต้องไปเคลียร์ตั้งแต่ hard ก็เดี๋ยวไปเคลียร์ hard ก่อน ซึ่งเดี๋ยวเรายังไม่เซตทีมแล้วกันตีไปก่อน hard ไม่มีอะไรมากอยู่แล้ว เดี๋ยวไปลง very hard กันต่อเลย
私を葬れると思ったか。
เดี๋ยวเรามาลง very hard กันต่อเนาะก็เดี๋ยวเราน่าจะประวัติเดิม เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนของตรงนี้เลยละกันเนาะก็เดี๋ยวของซุยฟงเราจะเปลี่ยนถ้วยบดชาเป็นตาลองที่เป็นดาวแดงเนาะ แล้วก็ เอาใส่เป็นสติกเกอร์ตาลองเนาะดาวแดงแล้วก็ลูกบอลกระโหลกไปส่วนลิงก์เนี่ย เรามีลิงก์เรียวเคนอยู่เราจะเปลี่ยนแทนเลนใส่แทนเลนจิไป ก็ใส่เป็นพวกลด cooldown แล้วก็พวกเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill อะไรเงี้ยเนาะเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด ซุยฟงเรามีคัมภีร์เดียวเนาะก็อัพเต็มโบนัสจะเป็นในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% แล้วก็อีกโบนัสหนึ่งเนี่ยเราเลือกเป็นเมื่อติดช็อตเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 20% เนาะ แล้วก็ตัวละคร sup เนี่ยเราใช้เป็น G Omega เนาะ G Omega เนี่ยเราจะใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นสติกเกอร์ ในส่วนของลิงก์ก็ตีปกติเนาะเพิ่ม damage 30 แล้วก็จะมีลิงก์ที่เอาไว้กันช็อตเนาะจริงๆอาจจะใส่เป็นเครื่องประดับแทนก็ได้ก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่เราไม่มีลิงก์ที่เป็นแบบเพิ่ม damage ตีปกติแล้วมันเป็นกันช็อตอะ รู้สึกว่าเราจะไม่มีก็เลย เราไปเอาซุยฟงที่มันสีมันไม่ตรงมันจะได้โบนัสไม่ค่อยมันไม่ครบเนาะมันไม่ได้โบนัสแหละ มันหาได้เท่านี้ เราเปลี่ยนลิงก์นิดนึงเพราะว่า เรามีลุงโรเบิร์ตตีปกติ 35% ก็ใส่เข้ามา เจียวเวก้าเนี่ยเรา ATK 1 ดาวเนาะ5/5เราก็จริงแต่ว่ารีได้แค่ ATK 1 ดาว ส่วนโบนัสเนี่ยเราจะเลือกเป็นการช็อต 55% มารวมกับลิงก์ที่ใส่เข้าไปเนาะกลายเป็น 110% แล้วก็อีกอันนึงก็เลือกเป็น ATK 200ส่วนตัวละครสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยน เดี๋ยวเราลองเป็นแบบ เลนจิดูก่อนแต่เลนจิน่าจะไม่ได้กันช็อตนะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ เลนจิเขามีกันสถานะอะไรไหม แต่ถ้าเขาตีใกล้ๆมันก็อาจจะลองไม่กันดูก็ได้นะ ลองเสี่ยงดูสักหน่อยละกัน ลองเอาเลนจิมาใช้ดู ถึงไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าก็ตามถ้าไม่ work เดี๋ยวจะลองอีกแบบหนึ่งเนาะก็คือเอาตัวละครที่ สามารถ buff ซุยฟงได้อย่างแบบพวกตัวละครที่มีอาบิทีมปาร์ตี้เนาะ มาช่วยแทน นี่ใส่เป็นกระต่ายทอง สติกเกอร์ แล้วก็กระต่ายปกติ ลิงก์เนี่ยใส่โกะมุเกนไปเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่ม damage ซุยฟง ส่วน ลิงก์ที่เหลือก็เพิ่ม damage ตีปกติ 20 20 ไปแล้วกัน เพราะว่ามันรู้สึกจะ ATK ไม่รู้2ดาวหรือ1ดาวเนี่ยละมั้ง หรือ3ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ โดยเลนจิเนาะเรามี 4/5 โบนัสเนี่ยเราจะไปใช้ใน PVP เนาะ ในนี้ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากละกัน เพราะว่ามันก็จะมีแบบของเพิ่มอัตราหลบหลีก 15% กับเฉียดตายเพิ่ม damage 35% ซึ่งไม่รู้ช่วยหรือเปล่า แต่เดี๋ยวอันนี้ลงแค่ Very Hard เนาะ เดี๋ยว Nightmare ค่อยดูอีกทีหนึ่งป่ะ ไม่รู้เลนจิจะติดช็อตไหมลุ้นเอา เพราะว่า คือด้วยความที่เขาอะ โอ้ไม่ติด SP เลยเหรอถามจริง นี่แค่เล่นแบบ Very Hard เองนะ บอสมันดันไปอยู่ใกล้ๆบ่อลำบาก คือถ้าบอสอยู่กลางๆหน่อยเลนจิน่าจะไม่ค่อยติดช็อต
私を葬れると思ったか。
อันนี้ลง Very Hard แบบชิวๆหน่อยก็39อยู่ อ่ะ ไปลง Nightmare กัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลง Nightmare กันเนาะ ก็มาดูว่าจะเป็นอย่างไร มา ลุย บอสตัวแรกแบบช้าตลอดเลย โอ๊ย หมอน ติดช็อตไปละ โอ๊ย เลื่อนรถ ไม่ได้ละ เอาใหม่ เลื่อนรถ อ่ะ ลองใหม่ ลองใหม่ ไป จริงๆ เอาเลนจิมาใช้ในแบบเรื่องของ debuff นะ แต่ไม่รู้ว่าจะ work เปล่า skill แบบไม่ทัน คือสาด skill หมดแล้ว ไม่บอสไม่ตายเฉย ต้องเสีย คือจะงก skill มากก็ลำบากอีกเวรกรรมซุยฟงไม่ติด SP โอ้โห เหลือจะเชื่อ ไม่ติด SP ก็เบาอยู่นะ เมื่อกี้ มันก็จบได้นะ แต่เวลาก็ กลางๆ
私を葬れると思ったか。
แต่ก็ดูจะติดช็อตบ่อยอยู่นะ เมื่อกี้เลนจีได้ยินเสียงติดช็อต 21 ค่อนข้าง มันน่าจะเร็วได้มากกว่านี้แต่ว่า จังหวะ SP ไม่ค่อยดีด้วย ไม่ติดหลายรอบ เดี๋ยวเราลองอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็คือ buff ซุยฟงโดยการใช้อีบะ ลังนี้ จริงๆ ถ้ามีมาชิโร่ก็ดีนะ แต่เราไม่มี เราก็อีบะก็พอได้ เพราะว่าอีบะเขาก็มีเรื่องของ ทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูตสีแดงเนาะ ถ้าทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ย เขาจะเพิ่ม damage 40% ก็ค่อนข้างโอเค เอาเขามาใช้ในเรื่องนี้เนาะ ส่วนของจริงๆก็ไม่เปลี่ยนก็ได้เนาะ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้มีปัญหามาก เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ช่วยเราทำ damage อะไรได้อยู่แล้ว ก็อาจจะใส่ของที่ ใส่ๆไปแล้วกัน ไม่ต้องสนใจเนาะของที่เราใส่ แล้วก็ลิงโกะก็เหมือนเดิมส่วน นอกนั้นก็ไม่เป็นไร ใส่ๆไป ช่างมัน อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่า จะดีขึ้นไหมไป ลอง จริงๆโอเวก้ามันก็เสีย damage ไปพอสมควรนะ เนื่องจากว่าที่เราต้องไปใส่ลิงก์ อ๋อแชทมันเป็นสีที่ซุยฟงมันไม่ชนะนี่หว่า เป็นสีแพ้ทางไม่น่าแบบ ขนาดติด SP ก็แล้วยังรู้สึกว่า ลำบากแบบ skill หนึ่งซุยฟงโคตรดี กว้างโคตร เฮ้ย ก็เร็วขึ้นอยู่ แต่จังหวะ skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะ
私を葬れると思ったか。
บอสแรกหนัก ช้ามาก บอสแรก 25 คือบอสแรกก็จะตีตายอย่างนาน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนของ G O Vega แบบอาจจะไปใส่เครื่องประดับแทนที่กันช็อตมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกัน มีอยู่ ใส่แทนสติกเกอร์แล้วกัน แล้วก็เอาช่องที่ใส่ซุยฟงเปลี่ยน เป็นแบบเพิ่ม damage เป็น 25% ตีปกติ 25% มาดูว่าจะแรงขึ้นไหม อย่างน้อย G O Vega จะได้ช่วย เคลียร์บอสแรกหน่อย แชทเนี่ยมันแพ้4 G O Vega อยู่ มา ลองดู คือแบบติด SP แล้วยังรู้สึกว่าเผาเผา แต่ skill หนึ่งโกงจัดเลยซุยฟงอะ skill หนึ่งซุยฟงแบบมีความกว้างที่โกง ถ้ากาดดีๆคือเคลียร์มอนได้ทั้ง map โหดมาก แล้ว skill หนึ่งเขาได้ใช้อย่างบ่อยอะ อย่างดี SP ไม่ติดแย่แล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว SP หาย จริงๆเมื่อกี้ก็เกือบเร็วขึ้นนะ แต่ว่า SP มันไม่ติดเลยอะเลื่อนรถด้วยจบละ คือพอ SP ไม่ติด คือก็ช้า จริงๆเมื่อกี้จะเร็วแล้ว แต่บอส4แล้วก็บอส5ด้วยเนี่ย SP แทบไม่มาเลย ช่วงแรก SP หายไปแบบนานอยู่ ช้าไปเลย เลื่อนรถด้วย แต่ดูดีกว่าเมื่อดูมีแววแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดู อ่ะ ลองรีดูมีตัวเหลืออยู่4ใบ อ่ะ SP หาย แย่แล้ว ถ้า SP ติดก็น่าจะไหวอยู่ แต่ skill ไม่มา ช้า
私を葬れると思ったか。
ก็รู้สึกช้าประมาณนึง ไม่ค่อยต่าง ไม่ได้เร็วขึ้นด้วย ไม่ได้เร็วขึ้นกว่าตอนเจียวเวก้าที่ใส่ลิงก์เป็นซุยฟงที่ไม่ตรงสีอะไม่ค่อยต่างมาก หรือเราลองเปลี่ยนกลับดูแล้วกัน แล้วก็ไปใส่ลิงก์เป็น เสียดายเราไม่มียาจิรุที่เป็นฮาโลวีนมั้ง ฮาโลวีนเก่าที่เป็นสีเขียว เพราะว่าลิงก์น่ะ อันนั้นน่ะมันจะเป็นเพิ่ม damage ตีปกติแล้วก็กันช็อตไปด้วย แล้วมันเป็นสีเขียวอะ มันจะดีมาก อันนี้มันไม่ตรง ก็เลยใส่ไปแบบ ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ คือถ้าสีตรงมันเป็นอิชิดะหลบหลีกก็ไม่ค่อยคุ้มใส่อยู่ดี อ่ะ มาลองหน่อย ไป มันไม่ค่อยต่างกันมากอะ เมื่อกี้จากที่ลองๆก็ว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะแล้วกัน มันไม่ได้แบบ รู้สึกเห็นภาพว่า ใช้แบบไหนมันจะต่างกันขนาดนั้น เหลือมอน เดี๋ยวจะเชื่อ มันดูไม่ค่อยไหวเลย จังหวะมันเสียตั้งแต่ แรกเพราะมอนมันเหลือ ช้าละ ทำเวลายากอยู่
私を葬れると思ったか。
คือรู้สึกว่าเล่นได้ประมาณเนี้ยไม่ได้ค่อยมีแววว่าจะแบบ30อะไรเท่าไหร่ สำหรับเรานะ ตาท้ายแล้วกันพอละมา นี่ขนาดมันเอาบอสแรกแพ้สีมาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าแชทมันไปสีแชทมันไปอยู่ไกลๆกว่านี้ บอกเลยว่า น่าจะลำบาก จะกักสักจะแบบงก skill ก็ลำบากอีก งกมากก็ช้า ถ้ามีปู่เนี่ยน่าจะไวกว่าเยอะ ไม่ค่อยดี เท่าไหร่ ดีสุดแล้วน่าจะประมาณ25 26มั้ง
私を葬れると思ったか。
แต่ก็ดูไม่ค่อยมีภาพที่ว่าแบบจะขึ้น30นะสำหรับเราเรารู้สึกว่า ถ้ามีปู่อาจจะดีกว่านี้แต่อันนี้คือก็ มันก็จบได้ละกัน แต่ขนาดซุยเอาจริงๆขนาดซุยฟงล่างนี้เรามันยังดูไม่ง่ายเท่าไหร่เลย ถ้าเกิดไม่มีก็น่าจะเปลี่ยนอยู่ แต่ถ้ามีปู่ก็อาจจะพอเสริม damage ได้ถ้าใช้เป็นซุยฟงล่างที่เป็นสีเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยมาชิโร่เงี้ยถ้าเกิดไม่มีซุยฟงแดงจริงๆก็ อาจจะพอได้แต่ว่าต้องมีปู่มั้งถ้าไม่มีเราว่ายากอยู่ขนาดใช้ซุยฟงยังดู เหนื่อยเลยนี้ยังได้ จีโอเวก้ามันมีช่วยทำ damage บ้างเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตีกิวรอบนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย